ค่ะวันนี้นะคะก็จะมารีวิวเป็นสกุชชี่ของแท้ที่มีอยู่นะคะ ก็ไม่ได้มีเท่านี้นะมีอีกนะ ก็อันนี้จะเป็นแบบพวกมีแท็กก่อนนะคะ ไอ ดี ไลน์ กับ ไอ จี ดูรูปสินค้าเดี๋ยวอาจจะขึ้นไว้ให้นะ ก็ไปกดไลค์กด follow ไปดูอะไรอย่างนี้กันได้นะ ก็อันแรกนะคะจะเป็นบิกกี้คาบิค่ะ อันนี้จะเป็นสีช็อกโกแลตนะคะ เดี๋ยวนะ ให้โฟกัสก่อน นี่นะคะ ก็จะเป็นสีช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่นะคะ ก็จะมีลายเส้นตรงนี้ค่ะ อันนี้ไม่ชัด นี่นะคะ ชิ้นละสองร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ นี่ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นคัพเค้กของแซมมี่ค่ะ ลดจากสามร้อยห้าสิบนะคะ เหลือสามร้อยยี่สิบบาทค่ะ ลายเส้นจะอยู่ตรงนี้นะคะ ดูไม่ชัดทักไลน์มานะคะ กล้องไม่ค่อยโฟกัส ต่อมานะคะก็จะเป็นเฮดบันคิตตี้ค่ะ เหลือสองสีนะคะ สตอกับสีขนมปัง ปีสองพันสิบหกนะคะ ชิ้นละสามร้อยบาทค่ะ ก็ลายเส้นจะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะ ดีเทลข้างหลังสวยมากนะคะ สามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ball chain กับ tag นะคะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นไอติมโคนคิตตี้นะคะ เหลืออยู่สีเดียวนะ ก็ลายเส้นจะอยู่ตรงแถวโคนนะคะ เล็กมากๆ สองพันสิบหก เหมือนกันค่ะ นิ่มนะคะ slow นิดๆด้วย สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ลดแล้วนะ ของมีจำนวนจำกัดนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็น อ๋อ เหลืออันนึง เป็นคิตตี้คาราโคนนะคะ นี่เลย อันนี้ชิ้นละ สองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ลายเส้นก็จะอยู่ตรงนี้ นี่นะคะ น่ารักมากเลยเป็นคาราโคนคิตตี้ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็น ไอ พูนิมารุนะคะ ไอติม นี่แพ็กเกจน่ารักมาก ชิ้นละห้าร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นค่ะ ก็จะมีสามสีเป็นช็อกโกแลตโรย sprinkle ค่ะ มี ball chain ให้ข้างในนะคะ สี two-tone แบบสีมิ้นท์อันนี้หอมมากๆเลยนะคะ แนะนำเลยนะ ตัวแพ็กเกจเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะเป็น จะเป็นสีสตรอเบอรี่นะคะ two-tone แล้วก็มีนี่ด้วย slow มากนะคะ มี sprinkle รูปหัวใจนะคะ แล้วก็จะมีเป็น <coughs> เพนกวินของ iBoom นะคะ นี่ตัวแพ็กเกจนะคะ ทำร่วมกับสกุชี่เจแปนนะ น่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นสีชมพูค่ะ เหลือแค่สองแบบนะคะ เป็นแบบลืมตาทั้งคู่เลย นุ่ม slow ค่ะ อันนี้กลิ่นสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้จะเป็นกลิ่นบลูเบอรี่ค่ะ จะเป็นสีฟ้านะคะ นุ่ม slow มาก เนื้อแน่นด้วยนะคะ และเส้นจะอยู่ตรงเท้านะคะ ก็นี้นะคะชิ้นละ ห้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ นี่ สองชิ้นส่งฟรีรทบสามชิ้นส่งฟรี อี เอ็ม เอส นะคะ ก็สนใจทักไลน์มาได้เลยค่ะ